สวัสดีค่ะกลุ่มของกลุ่มที่3ทำเรื่องการลุกนั่ง30 วินาที สมาชิกในกลุ่มได้แก่เด็กชายธพิทักษ์คงถาวรนิตเด็กชายทศพลโพธนาจิรกุลเด็กชายอิทธิพลศรีส่งเด็กชาย คณาทิต เด็กชายชัยพัฒน์ชุ่มปาก เกณฑ์การวัดคือชายเด็กนักเรียนชายอายุ 15 ปีจับเวลา 30 วิลุกนั่งได้ต้องได้ 26 ครั้ง ก็วิธีการซิทอัพคือ ให้จับขา มาตรงนี้ให้แน่นเพื่อเป็นการล็อกไม่ให้ คนซิทอัพกระดุกกระดิกและคนซิทอัพต้องเอามือไว้ที่ท้ายทอย ก็ไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ก็ เกณฑ์มาตรฐานคือชายอายุ 15 ปีต้องได้ 26 ครั้งใน 30 วินาที ก็ขอเชิญการทดลองได้เลยค่ะ ก็ต้องนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 เวลาที่ได้ 26 นาที 26 ครั้งใน 30 วินาที 30 วินาทีเป๊ะเลยก็ กลุ่มผมคือการทดลองคือเด็กชายชัยพัฒน์ชุ่มปังตรงตามเกณฑ์มาตรฐานคือ 26 ครั้งใน 30 วินาที ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานในการลุกนั่ง 30 วินาที ก็กลุ่มที่ 3 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ